FC จากญี่ปุ่น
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 เด้อ เว้านำเพิ่นรู้เรื่องบ่ ว่าจังได๋ก่อน ย้ำ
ญี่ปุ่นเขาทักทายไปเลยก่อน
พี่มอนไปไหน ทักทายจังได๋ก่อนว่าซั่น ทักทายญี่ปุ่นจังได๋ ทักทายญี่ปุ่นจังได๋
안녕하세요
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
こんばんはじゃない こんにちは โอเค งั้นขอถ่ายรูปหน่อยครับ หนึ่ง สอง สาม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  โอเค ขอบคุณมากนะครับ
หนูต้องบอกว่า
ได้เจอน้องอุ๋งอิ๋งแล้วดีใจ
ありがとう ありがとう
ありがとう
เฮ้ย สั่น
ありがとう แปลว่าสวัสดี ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอางี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปดูบ่อยๆ ตามมาเชียร์บ่อยๆ นะครับ
ต้องมาฝึกน้องพูดภาษาญี่ปุ่นบ่อยๆ ด้วย
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวให้น้องช่วยสอนครับ ยูสดะ <laughs> น้องพูดไทยได้ ขอบคุณมากครับ ดีใจมากครับ ขอบคุณนะครับ
แม่ก็บ่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นมาเนาะ
มีแต่ภาษาลาว
เรียนแต่ภาษาอีสาน
เดี๋ยวหาผัวญี่ปุ่นก่อน เห็นบ่ มื้อนี้บ่มีคนบัง เห็นอยู่ดอกเนาะ
ありがとう ありがとう ありがとう
ありがとう
ありがとう
พี่นิโตะมาแต่ไส
อาบอมิโต
ありがとう ありがとう どうも どうも
อาบอมิโต
พี่นิโตะว่าซั่น
เออ มีโต
โอ้ย
นี่ ありがとう ありがとう แปลว่าอะไร มีโต
อุ้ยตายลูกกู
เห็นไหม บอมแปมที่บอกแล้วว่าชุดที่พี่ถือมามันจะไม่ใช่
ว่าแล้วเดียวมันต้องขวัญหล่ะ
คุณครู
เด็กหญิงเขาเปลี่ยนชุดอีกแล้วค่ะ
ชุดที่พี่ถือมามันอาจจะไม่ใช่
พี่มอสตอบแล้ว พี่มอสบอกว่าครับผม
อันก้อนหินนี่เนาะ ก้อนใหญ่ๆ นะมัน
ต้องเคลียร์
นี่ล่ะ เกิดเป็นขา เราพูดได้อยู่คำหนึ่ง
คิวบอสัตว์
เราพูดได้อยู่คำหนึ่ง ไฮ
ไฮ ไฮ
ไฮกับอายิโนโมโตะนะลูก
ไม่เอา ไม่เอานะ
พูดว่า ใส่เยอะๆ ได้ไหม ใส่เยอะๆ
ห้าแดกดาบ
ใส่เยอะๆ อายิโนโมโตะใส่เยอะ
ๆ ว่าชุดนี้แบบก็จะแบบว่าๆ
เออ ใส่เยอะ
มันจะตากิหลีแบบว่าแค่หักเลยเอาไม่ว่ากิหลีมองด้วยความแบบเนี่ยตรงนี้
พี่เบียร์
เฮ็ดกีบก็เฮ็ดบ่แล้ว มันก็สิฟ้าวตัดเนาะ เพิ่นใส่กีบบ่แล้วแม่จ้ะ
จ่ายเงินให้เขาเจ้าบ่ครบ
เรื่องนี้ต้องเคลียร์กับคุณแม่ผอนะคะ
สวยมากชุดนี้
สร้างสรรหา สีสันแล้วก็เบิ้งไล่ผ่า
แบบคือเบิ่งอะไรจังไหนเย็บเอา
แม่หน่อยว่าอันสู้อิงไลฟ์พอจะไปพูด
เป็นหยัง
คุณจะใส่น้ำเงินได้
ไม่ได้เย็บเอา
เอาคือเบิ่งว่าได้เย็บเอา เบิ่งว่าได้เย็บ
แม่มักแห้งเลยชุดนี้บอกเลยว่าแม่มักแห้งคนใส่ได้ค่ะ ชุดนี้แม่ป้ายขอว่ายังไงคะ
ผู้หลักผู้หลักผู้หลักไล่ทำไมเข้า
ค่ะจะได้ข้างเดียว
เงา
แม่แก้มเฮ็ดมาไหลให้บอสแล้วแล้วจีเดียวพี่แก้ม ขอบคุณ ขอบคุณแม่แก้มค่ะเฮ็ดมาไหลให้บอสจนว่าแล้ว จากเมือน เฮ็ดจากเมือน
เมืองจังสิละ
จ้าปังๆลูก
แม่ออกน้องออก
น้อง แล้ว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 พามา เซอร์ไพรส์เด้อ หญิง แล้ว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 
อันนี้เขาไม่นัดกัน
ย่างไปบอกคนโน้นว่าเดี๋ยวหลานมาเซอร์ไพรส์เด้อโอ้บอกแล้วเตี๋ย เอาไม่ใช่เซอร์ไพรส์ปะเนี่ย เอา ย่างไปบอกพนนว่าเดี๋ยวหลานมาเซอร์ไพรส์เด้อ
ตัว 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 ตัวหมอนอิงตัวพี่บี
เอา เอาเหมือนยิงเตี้ยก็ เตี้ยก็ปอมแปมอีกที
โอ้ปอมแปมกันตั้งหัวเนาะ
โอ้
แม่ไม่หัวสูงค่ะ ที่เรียบร้อยที่สุดในโรงเรียน รองจากเด็กหญิงหมอนอิง
ใช่เพราะว่าหมอนอิงเป็นหัวหน้าห้องไง
ใช่หมอนอิงเรียบร้อยคะหนูขอประท้วงค่ะเด็กหญิงอุ๋งอิงเขาสนมาก
หนูจดชื่อเขาไว้แล้วค่ะเขาด่าลูกผอหนูเห็นไหมเห็นไหม
เขาด่าใคร
นี่เขาว่าเด็กหญิงอุ๋งอิงเขาไปว่าลูกผอได้ยังไง
เมื่อวานเด็กหญิงอุ๋งอิงมีปีกค่ะพี่
ได้มาแล้วอีกแล้ว
วัดที่ว่าโดนกับคิวกันมา
วัดที่ว่าโดนคิว
ขอบคุณพี่วันนะครับ
พี่วัดลั่นวาจาเลยโพสเลยโพสหน้าเพจเลยแบบนักเลงมาก บอกว่าถ้าติดมาเลยเอาไปเลย5,000 บาท
บอกแม่
มีคนเปิดแฟลชไม่เล่นนำค่ะเปิดแฟลชวันนี้อีหล่าบอกตาสีเหมือนเสียก กับไข่มุกมา
ไปบอกแม่ก่อนมาสั่นจ้ะ มื้อนี้แม่นุชมา มาหาแม่นุช
พวกหนูไปแวะเซเว่นคนขายปลาหมึกบอกว่า ซ้อมมาแวะ
ใช่ใช่ใช่ เจอกันดีกว่า เอาแวะกินดีกว่า
อุ๋งอิ๋ง เบิ่งชุดพ่อหยุดก่อนลูก
ไว้หลุดบักคัก
เบิ่งชุด
อยากเป็นบ่าวด้วย
มีแต่โดนแล้วจ้ะ ยังบ่คลอด บ่แม่น อันนี้บ่ได้อ้วนเด้ ท้อง น้องเหลือง เออ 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 น้อยๆ นะเก็บลาย บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า ไปงานรับเชิญมินิมาร์ท แบตเตอรี่ยังเต็มอยู่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ